ค่ะเราบริการท่านอย่างดีดูแลท่านอย่างดีเลยนะคะโดยที่ท่านนั่งอยู่กับที่ไม่ต้องลุกขึ้นไปไหนนะคะอันนี้เป็นพังงาโมเดลนะคะ ตอนนี้ฉีดผ่านไปสักสิบห้านาที ของใครยังไม่ติ๊กไปนะคะคุณแม่คะดูใบนัดนะคะใบนัดที่แปดนัดเวลาหรือยังคะ ถ้ายังยกมือขึ้นเลยค่ะยกมือขึ้น พยาบาลเอาไปที่โต๊ะลงทะเบียนนะคะให้เขาติ๊กเวลาให้นะคะอย่าติ๊กเองนะคะเวลาที่นัดเท่านั้นนะคะไม่งั้นทางบริการเราจะรอนะคะ แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราฉีดยาไปแล้ว ตอนนี้เราสังเกตอาการสามสิบนาทีถ้าหากว่าเราสังเกตอาการ
บอกว่ามดกัดไง บอกว่าปวกกัด
ใครมีอาการ อะไรอะไรให้ยกมือขึ้นนะคะยกมือขึ้นตอนนี้มีบ้างหรือยังคะ นะคะก็วางแผนเลย
ขึ้นเขาหนักไม่ขึ้นเขาอ่ะ
วันที่หมอพร้อมนะวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามพังงาเราจะทำการฉีดวัคซีนให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ไอ้ขึ้นเขาหนักไหมก็กวนก็กวนยังไม่ขึ้นเลย
ผู้มารับบริการกำลังทยอยเดินเข้ามาที่จุดนี้ ทีมงานชุดบีจิตอาสาชุดบีนะคะไปยืน ค่ะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะสำหรับชุดบีนะคะเดี๋ยวจะ ถ้าหากว่าท่านต้องการความช่วยเหลืออะไร
ครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้ฉีดวัคซีนในวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจค่ะ
ครับการบริการของโรงพยาบาลพังงาเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ
ครับ ดีดีแบบไหนครับ
ดีมีระเบียบและก็ สะดวกค่ะ
คุณพี่ล่ะครับ การบริการของโรงพยาบาลพังงาเป็นไงบ้างครับ ครับ
ทุกอย่างตามระบบนะครับก็คือ จัดคิวมาอย่างดี ทุกอย่างรวดเร็วฉับไวเยี่ยมครับหมอพร้อมพยาบาลพร้อมโรงพยาบาลพังงาพร้อมคนฉีดก็พร้อมครับ
เราจัดระบบแบบแบบเสิร์ฟแบบคล้ายๆเครื่องบินนะครับนะครับ ก็คือให้ผู้รับบริการนั้นนั่งนั่งเก้าอี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเสิร์ฟทุกอย่างตั้งแต่เดินบัตรเลยนะครับ ตั้งแต่เดินบัตรให้แล้วก็คัดกรองนะครับ คัดกรองคัดกรองแล้วก็วัดความดัน เสร็จแล้วก็ให้มีพยาบาลฉีดให้เรียบร้อยเลยครับฉีดเสร็จแล้วก็ให้นั่งพักอีก สามสิบ นาที โดยที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิมอยู่ตลอดเวลา จนครบ สามสิบ นาที แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาบัตรบัตรนัด การฉีดวัคซีนครั้งต่อไปมาให้นะครับ แล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลยครับ
ครับ เสียงตอบรับจากผู้รับบริการนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้ดีดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ อ่าไม่มีข้อขัดข้องอะไรเลยครับผม แล้วก็ผลข้างเคียงแทบจะไม่มีเลยนะครับผมครับ